ตอนนี้ในในในหน้า สามสิบห้า เนี่ย ถ้าคุณไปอ่านคงจะมีนะ ถ้าจะมีเป็นภาคภาษาไทยเนี่ยนะครับ อ่านเพิ่มเติม เขาก็จะเน้นเรื่อง investment กับ speculator พูดไปแล้ว แต่วันนี้ที่เราจะจะเน้นคือ market price กับ intrinsic value intrinsic value เนี่ยราคาที่แท้จริงเนี่ยที่ผมบอกอ่ะ คุณไปเรียนมาเถอะ แล้วคุณกลับบ้านเนี่ย คุณก็ทำไม่เป็น เพราะมันไม่มีข้อมูลให้ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแชร์นะครับ ซึ่งวันนี้แต่วันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะจะ fill ยังไงต้องใช้เวลาเพราะมันค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยผมเน้นคือข้อมูลเนี่ยมันแพง ผมลงทุนใหม่ๆ ผมซื้อข้อมูลเดือนละสองหมื่นนะ ก่อนนี้ไม่มีSettrade อะไปซื้อข้อมูลไปเอาข้อมูลมา แล้วก็ไม่ออนไลน์ต้องรออีกวันหนึ่งถึงอัปเดตปวดหัวมากมันไม่มีข้อมูลทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วเราจะยืนอย่างนี้ที่จะลงทุนโดยที่เราไม่มีข้อมูลได้ยังไง ฟัง Money Channel อะไรมันก็โอเคอ่ะก็โอเคก็ก็ก็ทราบอะแต่ว่าแล้วทำไมอย่างนี้เราไม่รู้ ลงทุนไปซื้อข้อมูลเดือนละสองหมื่นซื้ออยู่ปีหนึ่งต้องถอยเพราะมันใช้น้อย เราไม่ใช่เป็นโบรกเกอร์ ไปขอโบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็มีประมาณสักไม่เกินห้าปีแต่หลังมาเจอ Settrade เนี่ย fact sheet มันมี สาม ปี ตอนนี้เจอ Jitta .com มี เก้า เก้า ปี ไป TradingView เนี่ยมี ห้า ปีเห็นไหมมีแค่นี้เพราะเราต้องสะสมไปนะครับแต่นี่แนวทางการลงทุนเนี่ยก็โอเคอีกอะ margin of safety อีก พวกเราวันเนี้ยนะครับ คิดว่าจะเน้น dollar cost averaging กับ margin of safety นะฮะคิดว่าพวกเราขอให้เชื่อแต่ว่ามันมันมันไปได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพิสูจน์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง margin of safety เนี่ยก็หลักการง่ายๆ มันมันไม่มีอะไรนะครับ คือผมให้ดูสูตรแล้วกันอย่างนี้นะครับ ก็คือคือเขาเอาเบนจามินเกรแฮมเนี่ยก็เอา margin ของการค้าขายธรรมดามานะครับ ก็คือราราคาขายลบไอ้ต้นทุนสินค้านะก็ที่ที่ตรงกลางก็เป็น margin of safety แล้วก็แกมามา modify ใช้กับกับกับหุ้นก็คือหมายความว่า แกก็เอา intrinsic value เนี่ยเป็นเป็นเป็นราคาขายนะฮะเอา intrinsic value เนี่ยเป็นราคาขาย แล้วก็เอาราคาตลาดเนี่ยเป็นราคาต้นทุน แล้วก็คำนวณออกมาเนี่ยตามที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นสูตรของเขานะครับ ออกมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็หมายว่า margin of safety ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณจะลงทุนไหม คุณจะลงทุนไหม คุณก็ลงทุน คอนเซ็ปต์เขาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะ สามสิบ สี่สิบ ก็ได้ นี่เป็นที่มาของ margin of safety คือมาจากเรื่องการคิดต้นทุนราคาสินค้าล่ะก็เรียก gross margin อะไรเงี้ย แต่ว่า apply กับหุ้นนะครับ ก็คือเอา intrinsic value มา ตอนนี้ intrinsic value เนี่ย คุณคำนวณเนี่ยไม่มีข้อมูลพบก็จะไปใช้ค่าแค่ค่า พี อี กับค่า พี บี วี เอ ซึ่งเขามีให้อยู่แล้ว คุณก็งงอีกว่ามันมายังไงมันว่ามันคำนวณยังไง แต่จริงๆ ข้อเท็จจริงเนี่ย price per book value กับ พี อี เนี่ย ตาม concept นะ มันเป็น intrinsic value จริง แต่ว่ามันบอกคุณแค่ถูกกับแพง มันบอกคุณแค่ถูกกับแพง แต่ ดี ดี เอ็ม นะนั่นแหละของแท้ก็คือเอา dividend เนี่ยมาคิด นั่นแหละคือของแท้ที่คุณจะต้องใช้ ดี ดี เอ็ม ในการคำนวณ ราคาที่แท้จริง intrinsic value นะครับ แต่นี้ก็อย่างที่บอกอะนะครับ มันเป็น concept อย่างนี้ก็หมายความว่า ถ้า ปีสอง สอง ห้า สองศูนย์หนึ่งศูนย์ถึงสองศูนย์สองศูนย์เนี่ย คุณซื้อหุ้นเนี่ย สมมติสมมติในช่วงนั้นเนี่ย คุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย มันราคา intrinsic value ที่ร้อยคำนวณออกมาแล้ว คุณก็รอเขาเกิดวิกฤต หรือเกิดเกิด panic อะไรในบริษัท whatever อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปั๊บเนี่ย มันมีมันมีราคา margin of safety ที่ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ หรือคุณรออยู่แล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ย คุณก็เข้าไปซื้อ เก็บไว้ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นร้อยเป็นร้อย ร้อยกว่าขึ้นไป แล้วเกิดวิกฤตเนี่ย เกิดวิกฤตเนี่ยทำไม เบนจามินเกรแฮมเนี่ยเขาเขาถึงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาเขาไล่อย่างนี้นะเขาก็ไล่มีสองอย่างก็คือว่า เขาเอาเอารายได้ สิบ ปีของ พันธบัตรมาคำนวณ มันก็ อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์งั้นเขาทำไว้ที่ ห้าสิบ เกิดมันวิกฤตต่อไปเนี่ย คือรายได้เขาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยเขายังมีอยู่ที่ สามสิบ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เขาดูก็คือว่าเวลา cash เกิด subprime หรือเกิดอะไรที่ อะไรขึ้นมาหรือแม้กระทั่งโควิด สิบเก้า เนี่ย จุดต่ำสุดมันอยู่ประมาณที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า สี่สิบ คือตกปุ๊บไปเนี่ย ของตลาดเนี่ยประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่มีเกินไปกว่านี้ เพราะนั้นเขาก็ตั้งมาที่ ตำนองเนี่ยนะแต่ว่าเบนจามินเขาใช้อัตราดอกเบี้ย สิบ ปีเขาได้เท่าไหร่เขาก็ตั้งเขาไว้อย่างนี้ แต่นี้คำว่า systematic risk เนี่ยใน risk ของเมืองในในโลกเนี่ยมันมี unsystemic unsystemic systematic กับ systematic กับ systematic systematic risk เนี่ยก็คือว่าเป็นเป็น risk ที่อยู่ในระบบก็คือคุณไม่คุณไม่สามารถที่จะไป ไปไป ไปพยากรณ์ได้นะครับ ทุกตลาดหลักทรัพย์ทุกหุ้นทุกตัวจะ suffer หมดเหมือนคราวนี้นะครับ ที่ความเสี่ยงในระบบเนี่ยก็คืออย่างเช่นเกิด เกิดเกิดสงคราม เกิดสงครามการค้าดอกเบี้ยขึ้น เงินเงินค่าเงินแปรผันพวกนี้คุณควบคุมก็ไม่ได้ แล้วคุณมีหุ้นกี่ตัวกี่ตัวทั่วโลกก็จะ suffer เหมือนกันเหมือนเท่านี้เกิด pandemic โควิด สิบเก้า คุณก็จะ suffer ทุกตัวเพราะนั้นอันเนี้ยคุมไม่ได้แต่ถ้าเป็น unsystematic เนี่ยก็คือ ในบริษัทอะที่เราตรวจสอบอยู่ทุกวันเนี่ยโกงมั่งอะไรบ้างทำนองเนี่ยหรือ ปั่นหุ้นอะไรทำนองนี้หรือตกแต่งบัญชี พวกนี้มันเป็น unsystem นะ unsystematic แล้วก็ risk ซึ่งเราสามารถควบคุมได้คือเราสามารถมอนิเตอร์ได้แต่ถ้าเป็นในระบบเนี่ยเราควบคุมไม่ได้มันก็จะเกิด panic อย่างนี้อันนี้ครับคุณจำไว้อย่างนี้แล้วกันเพราะนั้น ยังหนุ่มยังสาวอยู่เนี่ยยังมีเวลาอีกสิบสองปีเนี่ยอะไรมันต้องเกิดอีก เราก็ถือจังหวะนะที่เราจะต้องลงทุนเที่ยวเนี้ยมันมีโอกาสเหมาะนะครับ ตอนนี้ ในในหน้าสามแปดเนี่ยเขาก็ถามว่าคุณเป็นนักลงทุน ที่ชาญฉลาดหรือเปล่าภาษาไทยนะฮะทุกคนก็ฉลาดอยู่แล้วเขาบอกว่า ชาญชาญฉลาดของเกแฮมเขาบอกไม่ใช่ ไอ คิว นะไม่ใช่ Genius แต่ว่ามันเป็นเรื่องอารมณ์ นะครับเป็นเรื่อง อี คิว อ่ะแล้วเป็นเป็นความอดทนและมีวินัยคือหมายความว่า นิ่งหรือเปล่าอีกประการเนี่ยก็กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้เหมือนวันเนี้ย วันนี้คุณมาเรียนเนี่ยก็ที่ผมบอกขอขอชื่นชมถึงแม้ว่าคุณจะเรียนซ้ำๆๆๆไปแล้วเนี่ยแต่วันนี้เป็นวันที่เป็น concept ที่คงจะไม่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 ตายไปจากวงการลงทุนเพราะเนี่ยมันผ่านมาเกือบร้อยปีแล้วมันก็ยังอยู่ของมันได้ก็แสดงว่ามันต้องอยู่ต่อไปนะครับ ตอนนี้ เราก็มามาดูเรื่องตลาดกระทิง นะฮะ bull กับ bear เพราะนั้น พวกนี้เวลาเวลาคุณลงทุนเนี่ยให้นึกถึงอันนี้ด้วย อย่าลงทุนแบบเบอร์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 เรา เราคิดว่าตัวเองอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมัน มันที่คุณตัดสินใจไปเนี่ยถ้าไม่มีหลักการพวกนี้ ความเสี่ยงมันสูงไม่ใช่คำว่าเสี่ยงสูงนะอาจจะถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยนะครับงั้นให้รู้ว่ามันเป็นตลาดหมีหรือตลาดกระทิงเราจะได้ลงทุนถูกทางนะครับ แล้วก็ ตลาดกระทิงเที่ยวนี้ก็คือหมายความว่าที่นี้เป็นตลาดตลาดตลาด หมีละนะเราจะลงทุนยังไงนะครับ นะครับการเก็งกำไรนะครับตอนนี้มาเรื่องการเก็งกำไรอันนี้ถ้าคุณอยู่สายเก็งกำไรนะครับ ก็ก็จะคุณคุณคุณเกแฮมเขาก็บอกว่าการลงทุนเนี่ย บางทีเก็งกำไรเราถือว่าเป็นการลงทุนซื้อเช้าขายเย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ การกำไรอย่างเอาเป็นเอาตายคือ อย่างที่แบบว่าคุณแม่ของเบนจามินเกแฮมเนี่ยก็ไปเก็งกำไรใช้ margin แล้วก็หมดตัวสุดสุดท้ายเนี่ย บ้านพักที่ทำทำเป็นหอพักเนี่ยเป็นให้เขาเช่าเนี่ยก็ต้องขายไป เกแฮมก็ต้องไปขอทุนเรียนนะครับ ผมว่าว่าก็เป็นบทเรียนจากชีวิตของเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในอดีตที่ตอนนี้น้อยละสมัยก่อนที่มีการยิงตัวตายที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับออกอากาศก็เพราะว่าใช้ margin เยอะ ซึ่งตอนนี้พวกตลาดหลักทรัพย์เขาก็ไม่ปล่อยคุณง่ายๆแล้วล่ะนะครับ มีอะไร keep alert เนี่ยเขาโทรให้ปิดปิดสถานะเลยเขาไม่ปล่อย แล้วก็นักเก็งกำไรเดี๋ยวนี้ก็น้อยขึ้นเรื่อยๆ ก็มีนะ มีที่เข้ามาแบบพวกใจถึงใจถึงอะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลค่อนข้างประเทศไทยค่อนข้างเอ่อเขาเรียก mature ก็คือมีพอสมควรที่คุณจะเรียนรู้นะครับ แล้วอีกประการที่เขาเตือนก็คือว่าเอ่ออย่าอย่าเอาเงินเนี่ยก้อนสุดท้ายมาเล่นหุ้น เพราะว่าอย่างที่บอกอะร้อยคนนะที่โอกาสที่จะ success อะมันมีไม่กี่คน แต่ว่าเวลาเราฟังฟังคนที่ success เนี่ยมันก็เขาก็ล้มมาก่อนทั้งนั้นอะแล้วเขาก็มาตั้งตัวเพียงแต่ว่าเขาเขาเรียนรู้เขามีประสบการณ์ การลงทุนเนี่ยเก่งไม่กลัวเนี่ยกลัวประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เนี่ยทำให้คุณเรียนรู้แล้วคุณก็จะตัดสินใจไม่ผิดนะครับเพราะคุณเคยพลาดมาก่อน ตอนนี้เชิงรับนะครับเขาแนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็น concept อันนี้เป็นตัวเลขแล้วนะ คุณก็เริ่มมาไปคิดได้ว่า การลงทุนระยะยาวถ้าเป็นเงินก้อนสุดท้ายหรือเกือบก้อนสุดท้ายอะไรเงี้ยเขาก็ให้ลงทุน ห้าสิบ ห้าสิบ คือหุ้นกับพันธบัตร ซึ่งตอนนี้พันธบัตรมันก็น้อยมาก คุณปรับพอร์ตได้ ห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า ถ้าคุณกลัวเงินศูนย์มากเนี่ย คุณก็หุ้น เจ็ดสิบห้า เอ่อ เอ่อ พันธบัตร เจ็ดสิบห้า หุ้น ยี่สิบห้า ตอนผมก่อนเกษียณเนี่ย ผมใช้ใช้ทิสโก้เขาเนี่ยดูดูแลบริษัทเกี่ยวกับเรื่อง Provident Fund พนักงาน เราให้เขาหลังจากเกิดวิกฤตนะ เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้วเนี่ย เราขาดทุนเยอะมาก ผมก็ผมหายไปแสนหนึ่งนะ Provident Fund ซึ่งพนักงานเนี่ยถ้ารู้เนี่ยเกิดจลาจลแน่นอนเลย ผมก็เลยต้องปรึกษาแล้วตอนนั้นก็เริ่มรีวิวกับทิสโก้ดูแลกองทุนเนี่ยแทบทุกทุกเดือนเลย ตอนนั้นก็ทุกทุกหกเดือน เพราะว่ามันขาดทุนเยอะ คนหนึ่งเงินก้อนสุดท้ายของพนักงานหายไป ตัวผมเองหายเป็นเป็นแสนๆเลยนะ แล้วพนักงานนี่โอ้โหมันเบี้ยน้อยหอยน้อยด้วย ก็เลยมีการหลังจากตลาดมัน recover แล้วก็เลยขอให้ปรับ สมัยก่อนเขาจะซื้อแต่ตราสารหนี้กิน สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต ผมเนี่ยกิน Provident Fund มา สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตเลย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อยู่เงี้ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยให้ปรับพอร์ตเป็นให้ให้ลงทุนในหุ้นได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ยัง remain พันธบัตร แต่ว่าคนที่เล่นเนี่ยกลายเป็นแผนกบัญชีอยู่แผนกแผนกการเงินอยู่แผนกเดียว เล่นแล้วก็ซื้อไปซื้อมาจนเขาปวดหัวเลยต้องออกกติกาว่าให้เปลี่ยนได้ปีละครั้ง เพราะว่าฝ่ายสายการเงินก็เปลี่ยนเช้าเปลี่ยนเย็นวุ่นวายไปหมดแล้วมันยุ่งวุ่นวายนะครับ ก็ concept นี้ใช้ได้นะครับ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า นะถ้าถ้า conservative ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เงินคุณก็จะอยู่ระยะยาวนะครับ ถ้ามีเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยก็ก็ต้องระวัง เพราะว่าที่ถึงแม้จะมีเงินเยอะๆเนี่ย พอเจ็บป่วยมานะไม่มีบัตรประกันสังคมไม่มีสามสิบบาทแต่สามบาทเรามีอะไรไงก็มีประกันสังคม นะผมใช้ประกันเอกชนเนี่ย เวลามันเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย ยามันแพง ถ้าเป็นโรคลูคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่ะโดนมันเป็นล้าน ผมยังต้องประกันเลยนะเสียเงินประกัน สุขภาพ เฉพาะโรคร้ายแรงเนี่ยเพราะเรารู้ยามะเร็งเนี่ยมันแพงนะครับ ตอนนี้ total return นะครับถ้าเราถ้าเราไปเราอาจจะมุ่งมุ่งหุ้นเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าคุณมีพันธบัตรมีกองทุน ทองตอนนี้แพงแล้วมันไม่ต้องคุยแล้วมันเกินไปแล้วนะก็โอเคนะมีกองทุน มีพันธบัตรมีหุ้นหุ้นก็ถือเป็นเรื่องที่คุณเรื่องใหญ่ ทุกอย่างเนี่ยพอรวมๆแล้วนะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คุณได้ทุกเดือน นะดอกเบี้ยเนี่ยสองตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์ คุณได้ถ้าหุ้นคุณบริหารดีๆ Big Cap เนี่ย คุณได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะปันผลนะได้แน่นอนในประเทศไทยนะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอนประเทศไทยนะประเทศไทยปันผลดีนะครับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณได้แน่นอนหากตรงภาษีแล้วประมาณเนี้ยนะครับ ดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับและถ้าคุณลงทุน ใช้หลักเกแฮมเนี่ยคุณก็จะมีส่วนต่าง ถึงตอนนั้นน่ะมันจะมากกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ประสบการณ์ของผมที่ได้ได้มาผมได้อยู่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีไหนมีอยู่ปีเขาตลาดได้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ว่าได้น้อยกว่าเขานะแต่ว่าคนที่ นักเก็งกำไรหรือ เชิงรุกเนี่ยที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาอาจจะได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่ปีหนึ่งนะครับอันนี้เป็น concept นะครับว่าถ้าคุณคิดว่าจะออมออมทรัพย์ไว้ในหุ้นเนี่ย ก็อย่าไปลงที่หุ้นอย่างเดียวก็ต้องมีกองทุนบ้างพันธบัตรบ้าง กองทุนต่างประเทศบ้างผมเนี่ยลงกองทุนต่างประเทศ ตั้งเกษียณไปเลยนะไปอยู่ต่างประเทศเพราะว่า เพราะว่ากลัว risk แล้วก็ไปซื้อคอนโดราคาดีสองหลังแถวสีลมหมดนะ หวังว่ามันต้องเกิดวิกฤตแล้วมันก็เกิดจริงๆเนี่ยพอเกิดเพราะผมรีบไปขายเพราะมันขายได้อยู่แล้วแถวสีลมอ่ะเราไม่ได้ขายแพงเลยเอาเงินเนี่ยมาเป็น cash flow ให้ทุกวันนี้ผมก็ยิ้มแล้วแล้วก็เชื่อว่ามันจะเกิดมันก็เกิดจริงๆเพราะตอนเกิดเนี่ยเงินเราจะอยู่ในหุ้นหมดไงเนี่ยอยู่ในหุ้นติดแงกหมดแล้วไม่มีไม่สามารถจะขายออกมาได้เพราะนั้นพวกเนี้ยเราเรียนรู้จากเนี่ยแล้วผมก็วางแผนตามคุณเกแฮมเขาบอกผมซื้อ เอ่อ เอ่อสิบกว่าล้านนะอมันตาตรงตรงตรงนี้ตรงตรง เชิงสะพานเชิงสะพานทางด่วนอะนะเวลาเราขายเราขายไม่แพงมากขายในนั่นแหละมันขายได้ แล้วก็ไปซื้ออีกอันที่หัวหิน สิบกว่าล้านเนี่ยมันก็จะขายได้ เอาเงินมาช่วงเนี้ยมามาใช้ใช้อะไรได้สบายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการวางแผนที่ว่า ก็เรียนรู้จากตรงเนี้ยแล้วเราก็วางแผนก็วางแผนไปก็ได้ดีนะครับ อีกประการเขาเกมเขาจะบอกว่าเรื่องเงินเฟ้อนะครับ พวกเราลงทุนส่วนใหญ่นะครับไม่ได้สนใจเรื่องเงินเฟ้อให้สนใจหน่อย สนใจนิดเดียวนะครับก็แปลว่าแต่ช่วงนี้เงินเฟ้อมันต่ำดอกเบี้ยมันต่ำจำง่ายๆดอกเบี้ยต่ำเงินเฟ้อต่ำดอกเบี้ยสูงเงินเฟ้อสูงเพราะฉะนั้นเวลาสินค้าแพงเนี่ยเงินเฟ้อมันสูง เงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวบอกบอกเกี่ยวกับเรื่องสภาพเศรษฐกิจนะครับคุณไม่ต้อง จี ดี พี ก็ต้องดูนะฮะแต่ใกล้ตัวเราดูเงินเฟ้อว่าเพราะประกาศเราฟังทุกวันกระทรวงพาณิชย์ ถ้าเงินเฟ้อต่ำเนี่ยก็อยู่ในสภาพปัจจุบันเนี่ยคุณกำลังอยู่ที่เงินเฟ้อต่ำคนไม่มีแรง มีมีเงินจะซื้อแต่ถ้า เศรษฐกิจดีเมื่อไหร่เงินเฟ้อสูงดัชนีค่าครองชีพสูงเงินเฟ้อสูงเงินเฟ้อสูงเนี่ยดอกเบี้ยสูง ตลาดมันจะไป ตลาดมันจะดีหุ้นมันจะมันจะทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น indication ที่คุณเกรแฮมเขาเน้นมากเลยนะเน้นมากว่า ให้ดูส่วนประกอบเหล่านี้ด้วยนะครับงั้นผมสรุปตอนนี้นะครับว่า ถ้าอยากเป็นเชิงรับนะครับคุณก็ต้องมี หุ้นพอร์ตหนึ่งนะครับมีพันธบัตรพอร์ตหนึ่ง มีอสังหาริมทรัพย์ พอร์ตหนึ่งมีทองพอร์ตหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็หา margin of safety ไว้เวลาหุ้น cash เกิดวิกฤตเกิดสงคราม อะไรที่ขายได้เร็วเนี่ย สักพักสักอย่างหนึ่งเก็บไว้ เอาเงินเอาค่าใช้จ่ายปัจจุบันน่ะคูณด้วยหกอ่ะนะ ตามนักวางแผนการเงินเขาบอกคูณด้วยหกก็คือหกเดือนแต่ผมเก็บไว้ปีหนึ่งแล้วเราก็สบายสบายแล้วก็แล้วมันมีบางทีมีหุ้นอะไรน่าลงเราก็ยังปีกไปลงได้บ้าง ในสั้นๆนะครับอันนี้เป็นเป็นการลงทุนเชิงรับแล้วมีความสุข แต่ถ้าคุณจะเชิงรุกคุณต้องเรียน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 นะครับก็ก็ร่ำรวยได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายนะ ทีนี้อ่ะอย่างที่บอกไปแล้วผมพูดเผื่อไปแล้วก็คือ ภาวะเงินเฟ้อนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะพูดไปก่อนแล้วก็คือ ตอนนี้เราติดลบอยู่นะครับก็แปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีอันนี้คุณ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  เรียนรู้จากคุณปัจจุบันเนี่ยเพราะเพราะว่า timing วันนี้เรียนดี เงินเฟ้อติดลบคนไม่มีเงินจะซื้อเรื่องโควิด สิบเก้า ตกงาน หุ้นมันยังไงมันก็ต้องตก คุณจะไปคุณคุณซื้อหุ้นช่วงนี้คุณก็ keep in mind นะว่ามันไม่ได้ขึ้นมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามสไตล์ของ นักกองทุนไอ้นักบริหารกองทุนที่เขาจะต้อง จะต้องดิ้นรนแล้วก็ Market Maker ก็ต้องทำตลาดให้มัน ให้มันให้มันกระชุ่มกระชวยในแต่ละโบรกเกอร์เขาก็มามี Market Maker ที่หุ้น ไอ พี โอ มาเนี่ยจะเรามาล่อเนี่ยก็ต้องมีการกระตุ้นให้มันไม่ตกไปที่เท้า <laughs> อย่างเงี้ยเพราะนั้น คุณจับเงินเฟ้อง่ายดีใกล้ตัวเฮ้ยงั้นเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดี เพราะไม่ดีเพราะถ้าคุณเป็นนักลงทุนเชิงรับ คุณก็รู้แล้วว่าเออนิ่งไว้ดีไม่ต้องไปขายไม่ต้องอะไรมันหรอกมันก็อยู่อย่างนี้ถ้าคุณเป็นนักเชิงรุกเก็งกำไรสั้นๆคุณก็รู้ว่าตลาดมันไม่ได้โตมันโตเพราะว่า ผู้จัดการกองทุน ขายเข้าขายเข้าขายออกเพื่อ performance เนี่ยให้เข้าใจมันไม่ใช่เป็น real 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 market นะครับมันเป็น fake market นะครับ เงินเฟ้อนะครับลดมาซื้ออันนี้อันนี้เดี๋ยวได้สไลด์ไปไปอ่านเองคนที่ลงทุนในหุ้นนะฮะก็ก็ให้เข้าใจไว้เงินเฟ้อที่สูงขึ้นเพราะว่า ต้นทุนสินค้าเพิ่ม เพิ่มสูงขึ้นค่าแรงเพิ่มมากขึ้น ต้องการซื้อมาจากการผลิตนะครับ ตอนนี้การปกป้องการเฟ้ออย่างที่เล่าไปแล้วเอาผมเล่าล่วงหน้าไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ได้บอกคือกองทุนลีด มีทองคำเก็บไว้ตอนนี้สายไปแล้วไม่ต้องไปซื้อแล้วครับมันแพงไปสุดๆแล้ว เมื่อจากจาก หนึ่งพันสองร้อย per ไทยออนนะฮะเดี๋ยวนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วมัน ผมลงทุนกองทองคำก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ดีเพราะว่าเวลาเมืองนอกราคาตกมาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไทยออย เงินค่าเงินของเรามันลอยตัว ซื้อมาซื้อมาคือไทยออยล์ลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไทยออยล์ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย ไทยออยล์ ราคาหุ้นที่ขายขายอยู่เท่ากันหมดเลยก็คือประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด อะไรเงี้ยเพราะว่าค่าเงินของเราเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวแข็งบาทแข็งบาทอ่อน พอเราจะซื้อทางนู้นทางเมืองนอกถูกทางพี่ไทยเราก็ บาทลอยตัวอีกอ้าวอย่างเงี้ยมันมันไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก็เลยคิดว่า เราบางเรา control ลำบากแล้วอย่าไปลงทุนมากดีกว่านะครับก็เลยไม่ได้ลงทุน แล้วก็มีพวกเพชรพลอยอันนี้ท่านท่านผู้หญิงก็อาจจะชอบนะครับก็อยู่ในตลาดเล็กๆตลาดหนึ่งอันนี้เกแฮมเขาบอกว่าเขาไม่ถนัดนะแต่เขาเขียนให้ให้เรารู้เขาบอกเขาไม่ถนัดเพราะมันไม่มีตัววัด แต่ว่าพวกเราก็ส่วนใหญ่จะจะ ถนัดอสังหาริมทรัพย์ หรือถนัดที่ดินอะไรก็ว่าไปนะครับที่ดินนี่ครับภาษีก็แพงแล้วอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ ก็ยังทำกันอยู่แต่ว่าผม ตอนนี้ก็มันมันเยอะนะครับอย่าไปอย่าไปลงทุน เพราะว่าผมก็ลงทุนมาแล้วนะแต่ผมไม่กล้าปล่อยเช่านะเพราะว่าจากการทำ ข้อมูลเนี่ยคนที่ปล่อยเช่าเนี่ยนะ เวลาคนเช่าออกไปแล้วเนี่ยจ้างช่างมาซ่อมห้องอ่ะ เท่ากันเลย คือไม่ว่าเราเก็บเดือนละสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นปีหนึ่ง ปีหนึ่งสามหมื่นสามหมื่นปีหนึ่งจะมาสองสามสองหกได้สามสาม สาม สามแสนกว่าสมมติเนี่ยได้สามแสนกว่าเวลาช่างมาบูรณะห้องมันก็สองสามแสนเท่ากันเลยเป๊ะเลย เพราะว่าคุณได้คนเช่าเนี่ยเขาถลุงเต็มที่ ยิ่งมีเด็กมีลูกด้วยไม่ต้องห่วงถลุงเต็มที่ งั้นโต๊ะที่คุณเคยสวยๆแทบจะร้องไห้ ห้องดีๆเข้าไป ดูไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเอาเข้าไปบูรณะเพื่อจะรอ คนเช่าคนใหม่เนี่ยมันก็ราคาใกล้เคียงกันอันนี้ให้ข้อคิดนะครับแต่ถ้าคุณทำเป็นอาชีพแล้วคิดว่า ถ้าเราหวยออกดีคือได้คนเช่าดีอ่ะ ได้คนเช่าดีจ่ายเงินดีแล้วก็ไม่ทำลายห้องเรารักห้องเราห้องน้องห้องน้ำดูแลหน่อยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการโชคดีของคุณอันก็ keep in mind นะครับแต่ก็ยังต้องก็ต้องเลือกเลือกเลือกการลงทุนเพื่อเพื่อเพื่อเซฟไว้เพราะเวลาเกิดวิกฤตไม่มีเงินในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันยังมีอสังหาริมทรัพย์เก็บค่าเช่าหรือขายออกเอาเงินสดมา มามามา มามาเป็นสำรองอย่างอย่างอย่างผมทำอย่างเงี้ยนะครับ